สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ เปิดตัวและประกาศราคาจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด รถยนต์ไฟฟ้าสปอร์ตคูเป้เรือธงรุ่นใหม่จากค่าย Great Wall Motor ซึ่งเป็นรถรุ่นสุดท้ายตามรถแมพการเปิดตัวรถยนต์ เก้า รุ่นภายในเวลา สาม ปีในประเทศไทย สำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด นั้นเปิดตัวพร้อมกัน สอง รุ่นย่อยได้แก่ Long Range และรุ่น Performance ซึ่งทั้งสองรุ่นขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยราคาจำหน่ายของ ORA ศูนย์เจ็ด ในรุ่น Long Range อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Performance อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรายละเอียดของแต่ละรุ่นมีดังนี้ครับ ในรุ่น Long Range นั้นจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร วิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนในรุ่น Performance มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด สามร้อย กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่า สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร วิ่งได้ระยะไกลสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานถึง หก โหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมด Well-being โหมดปกติ โหมดสปอร์ต โหมด Sport Plus และโหมดส่วนบุคคล พร้อมตอบโจทย์การขับขี่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการผจญภัยที่เร้าใจของผู้ขับขี่ มีเฉดสีรถให้เลือกถึง สาม เฉดด้วยกัน คือขาว เทา และสีพิเศษคือสีม่วง มีในเฉพาะรุ่น Performance เท่านั้น นอกจากนี้นะครับ ภายในยังมีให้เลือกกัน สอง สีก็คือสีดำและสีน้ำตาล สำหรับการออกแบบภายนอกและภายในนั้นได้รับแรงบันดาลใจการผสมผสานองค์ประกอบของธรรมชาติเข้าไว้ด้วยกัน ด้วยเส้นที่มันดูโค้งลื่นไหลไปตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ มอบความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตได้อย่างลงตัว มีระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut และด้านหลังก็เป็นแบบ multi-link สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยนั้น มั่นใจในการขับขี่ด้วยเซ็นเซอร์รอบคันที่ทำงานร่วมกับกล้องรอบคัน และระบบอัจฉริยะแบบ Full Option สำหรับการรับประกันครับ จะมีการรับประกันตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้ารูปทรงโดดเด่นไม่เหมือนใครเอาไว้ใช้งานในเมือง หรือจะเดินทางออกต่างจังหวัดบ้างแล้วก็รถคันนี้เชื่อว่าจะตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เป็นไงครับ ต้องบอกว่าเรื่องราวที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับ น่าจะถูกอกถูกใจหลายๆคน แต่อย่างที่บอกไว้ตอนต้นรายการครับ ถ้าไม่ถูกใจใคร มีข้อติชมอะไรก็บอกเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Fanpage นะครับ ทาง Drive and Line หรือว่าทางแฟนเพจนายหนวดแดง รวมไปถึงคอมเมนต์บอกทาง YouTube พัฒนเดชอาสาสรรพกิจก็ได้ครับ ผมและทีมงานของอาจารย์พัฒนเดชเรายินดีนะครับ ที่จะเอาข้อมูลคำติชมต่างๆเหล่านี้มาปรับปรุงมาพัฒนามาหาคำตอบให้กับคุณได้ทราบกันนะครับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ นั้นต้องบอกว่ามีความก้าวหน้าไปมาก เทคโนโลยีพัฒนาไปเยอะครับ แต่ไงสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับ ถ้าคนที่ขับรถก็อย่าลืมนะครับ ก่อนสตาร์ทรถทุกครั้ง ขึ้นไปปุ๊บปรับเบาะที่นั่งให้เรียบร้อย คาดเข็มขัดนิรภัยให้ดี ล็อกประตูให้เรียบร้อยนะครับ มันจะได้เดินทางได้อย่างปลอดภัย ส่วนคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยนะครับ แล้วเป็นไปได้ก็ใส่เสื้อผ้าที่มันรัดกุมรวมไปถึงรองเท้าหุ้มส้นแบบนี้นะครับ อย่างน้อยก็เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับ ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ